สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบหก ในคลิปนี้พืชเศรษฐกิจของเราที่จะนำเสนอก็คือในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นก็จะเป็นคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับผ่านทางช่องทางของกลุ่มไลน์บ้าง ทางช่องทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ประเด็นนั้นก็คือถามว่าเราเริ่มทำการชักนำให้มังคุดออกดอกได้แล้วหรือยัง คือเข้าใจครับว่าในส่วนของมุมมองของพี่น้องเกษตรกรนั้น ท่านก็บอกว่าถ้าเราทำมังคุดรุ่นแรกได้ ราคามันก็จะดี อีกอย่างหนึ่งคือมังคุดก็เป็นใบแก่ตามที่ได้ติดตามในคลิปที่ผ่านมา เราก็อยากจะให้ออกดอกเร็ว เพราะว่าเราจะได้รับราคาที่ดี ก่อนอื่นผมอยากจะนำย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าในหลักการที่สำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจและเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ว่ามังคุดเราได้เวลาในการชักนำให้ออกดอกแล้วหรือยัง คำตอบคือยังครับ เอาถ้ายังเนี่ยมันเพราะอะไร องค์ประกอบหลักสำคัญสำคัญเราต้องย้อนกลับมาดูหนึ่งข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ใบแก่ ใบมีอายุเกินสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอ่าในส่วนของประเด็นตรงนี้ เราตอบว่าใช่ เพราะใบของเรานั้นแตกใบเมื่อเดือนมิถุนาในปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอายุใบได้ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือความสมบูรณ์ต้นนี้อาจจะสมบูรณ์น้อยหน่อย แต่ว่าต้นอื่นนั้นถือว่าใบหนาแน่นดี เพราะปีที่แล้วให้ผลผลิตน้อย ในประเด็นตรงนี้ข้อที่สองถือว่าคำตอบได้ ประเด็นหลักข้อที่สามครับ สภาวะฝนทิ้งช่วง คือประเด็นนั้นเมื่อเดือนกันยาต้นๆเนี่ยเราเห็นว่ามีทุเรียนออกดอกได้สภาวะฝนทิ้งช่วง เพราะทุเรียนเป็นระบบรากตื้น แต่มังคุดเป็นพืชระบบรากลึก และก็มีไขหนา เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จึงตอบได้ว่า สภาวะฝนยังไม่ทิ้งช่วงนะครับ มังคุดจึงยังไม่สมควรที่จะไปกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอก เพราะมังคุดต้องอาศัยความเครียด ความเครียดเหล่านี้เกิดจากปัจจัยเกิดจากการอดน้ำเกิดจากการบังคับน้ำก็ต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันอาจจะมี สี่ วันตก ห้า วันตกไม่เป็นไร ข้อต่อมา ฝนทิ้งช่วงไม่พอนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศเวลานี้ยังอยู่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีมังคุดแล้วท่านต้องการที่จะรู้ข้อมูลตรงนี้ ท่านจะต้องติดอุปกรณ์ที่สำคัญเลยครับ ก็คือตัววัดอุณหภูมิและก็ความชื้น ความชื้นตอนนี้อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่าระยะเวลานี้จึงไม่ใช่ระยะเวลาที่จะไปชักนำให้มังคุดออกดอก ส่วนประการสุดท้าย ระยะเวลาของความยาวของแสง ช่วงที่มังคุดจะออกดอกได้ดีก็คือกลางวันสั้น หกโมงเช้าก็ยังมืด หกโมงเย็นก็มืดแล้ว ถ้าอย่างนี้กลางวันสั้นแต่กลางคืนยาว จึงเป็นช่วงที่ระยะเวลาที่เราจะชักนำให้มังคุดออกดอกได้ แต่ตอนนี้กลางวันยังยาวอยู่ นี่คือคำตอบ ทีนี้เราก็ต้องมาดูในหลักการครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าใบชุดนี้เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเดือนตุลา พอมาถึงพฤศจิกาเราสามารถชักนำให้ออกดอกได้ ในส่วนของต่อมา ถ้ามังคุดเราแตกใบอ่อนเมื่อเดือนกันยา เราก็จะต้องเร่งสะสมให้ได้เป็นเวลาสามเดือน เขาก็จะไปตุกันยาตุลาพฤศจิกาก็จะไปออกดอกที่ธันวา ก็ยังคงไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เป็นหลักสำคัญคือใบจะต้องมีอายุเกินสี่เดือน เขาจึงจะออกดอกได้ อย่างกรณีในภาพ ถามว่ามังคุดต้นนี้ออกดอกได้แล้วหรือยัง ถ้าพูดถึงคุณภาพใบความสมบูรณ์ได้ ประการที่สองเป็นใบแก่ได้ ประการที่สามฝนทิ้งช่วงหรือยัง ยังครับ ประการที่สี่ความชื้นสัมผัสในตอนนี้เท่าไหร่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ สรุปก็คือยังไม่ควรที่จะไปชักนำให้ออกดอก แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นคำตอบก็คือคุณภาพใบได้แล้ว รอเวลา ทีนี้ในกระบวนการที่เราต้องเข้าใจคือมังคุดเนี่ยเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึก แปดสิบ เซน มีลักษณะใบหรือไขแว็กที่ค่อนข้างจะหนา ดังนั้นการบังคับน้ำคือการเปิดโคนคาดโคนเนี่ยเราทำได้เลยครับ เมื่อเป็นใบแก่ แต่จริงๆแล้ว เราต้องไปดูองค์ประกอบต่อมาว่า ฝนจะต้องเริ่มทิ้งช่วงและสิ่งที่เป็นหลักสำคัญ ใบมีอายุเกิน ฝนทิ้งช่วง ความชื้นเริ่มต่ำลง เราก็พอที่จะเริ่มทำการสร้างกลไกการบังคับก็คือการเปิดโคน อันนี้ทำได้ ในต้นใบแก่ การบังคับน้ำหรือไม่ให้น้ำก็ทำได้สำหรับใบที่มีอายุเกินสี่เดือน เราจะเห็นว่าในช่วง สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมง เราจะเห็นอาการใบสลดเล็กน้อย นี่คืออาการที่อยากจะให้ท่านเห็นภาพครับ ผมเรียนแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นไม้ผลพืชกิจอะไรก็ตามเนี่ย เราจะต้องใช้ภาษาใบเป็นตัวบอก คือแต่ละเขตแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ย่อมมีความแตกต่างกันในโครงสร้างของดิน ดังนั้นใบสลด สิบเอ็ดโมงบวกลบ เป็นเวลาที่เราไปดู ถ้าเราพบว่าอาการนี้ใบสลด เราก็จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกได้ อย่างกรณีในต้นนี้ก็คือแสดงอาการใบสลดให้เห็น แค่เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นในวันรุ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการบริหารจัดการน้ำก็คือการให้น้ำ ในการให้น้ำนั้นต้องเข้าใจว่าเป็นลักษณะของการกระตุ้นหรือการส่ง หลังจากที่ใบสลดแล้ว เท่านั้น สิบเอ็ดโมงใบสลดเราก็ให้น้ำหลังจากให้น้ำสิ่งที่จะเป็นคำตอบคืออาการใบร่วง นั่นคือสิ่งที่จะเป็นสัญญาณบอกให้รู้ได้ว่าเราปฏิบัติถูกต้อง แต่ถ้าเราให้น้ำไปใบไม่มีอาการ ถ่ายใบใบไม่สลดใบไม่อันไหนไม่ถ่ายก็แสดงว่าเราให้น้ำผิดพลาดเพราะฉะนั้นอาการใบที่ร่วงเป็นการบอกสัญญาณให้รู้ว่าเราปฏิบัติได้ถูกต้อง บางครั้ง บางสวนครับอดน้ำเป็นระยะเวลาที่ยาวนานคือไม่ให้น้ำเลย สลดก็แล้ว เหี่ยวก็แล้ว ยังไม่ออกดอก บางครั้ง จุดที่ผมเคยนำไว้เป็นจุดสังเกตก็คืออาการขับยางเหลืองตรงบริเวณโคนต้นอาจจะหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดก็พอละอันนี้ออกทั้งต้นเลย ปรากฏว่ามังคุดต้นนี้ไม่สามารถที่จะออกดอกได้ คำตอบคือคำตอบเดียวว่าเพราะเราไม่ให้น้ำการให้น้ำเนี่ยนะครับเป็นการเข้าใจว่าการให้น้ำหลังจากที่มังคุดกระทบความเครียด เขาก็จะบอกให้เรารู้ว่า กลุ่มพลังงานที่เก็บสะสมไว้จะถูกขับด้วยตาตาของมังคุดที่จะออกดอกได้ ตำแหน่งเดียวกันเป็นทั้งได้ทั้งตาใบและตาดอกถ้าเขาไม่เครียด เขาก็จะเป็นตาใบแต่ถ้าเขามีความเครียดเขาก็จะเป็นตาดอกน้ำเป็นตัวกระทุ้งให้ตานั้นเคลื่อนออกมา ต้องเข้าใจครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้น้ำ บางพื้นที่อาจจะห้าวันครั้งบางพื้นที่อาจจะเจ็ดวันครั้งบางพื้นที่อาจจะสิบวันครั้งแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สภาพอากาศ สิ่งที่เป็นหลักสำคัญผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้อุณหภูมิสามสิบองศา แต่ดูตัวเลขนี้ครับความชื้นสัมผัสในอากาศ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าเราดำเนินการชักนำก็ไม่ประสบความสำเร็จคือ ถึงท่านจะทำอย่างไรมังคุดก็จะไม่ออกดอกเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้รับผลกระทบจากความเครียด ในบางปีหรือบางครั้งอุณหภูมิหนาวเย็นเช่น สิบห้าถึงสิบหก องศา มังคุดก็จะไม่ออกดอกมังคุดก็จะชะงัก แต่กรณีมังคุดชะงักนั้น ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า ในกรณีถ้าหนาวจัดมังคุดจะหยุดการออกดอก ตัวที่จะมีตัวส่วนช่วยให้ตาเคลื่อนและให้ออกดอกได้ก็คือน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้น พูดกันในภาษาเทคนิคการจัดการใช้น้ำเป็นตัวกระทุ้งเป็นตัวกระตุ้นให้ตาเคลื่อนแต่แต่นะครับจะต้องให้แบบเป็น ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจคือพอสลดกระทุ้งน้ำหนึ่งครั้งสลดกระทุ้งน้ำหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้ปัจจัยดึง เราจะต้องเข้าใจว่าส่วนของมังคุดที่จะออกดอกได้จะต้องเป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มใบมีลักษณะเขียวเข้ม ลักษณะของสิ่งที่เราจะเห็นคือเป็นใบสมบูรณ์ และเวลาที่เราจะดูผลจากการจัดการของเราไม่ใช่ดูใบด้านนอก เราจะต้องสังเกตและติดตามดูใบแก่ที่อยู่ภายในแต่กิ่งที่ห้อยลงเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาเรียกว่าตูดไก่นะครับตูดไก่ตรงนี้จะบวมออกมา ลักษณะ ข้อกำไลหรือ ส่วนของตัวข้อใบตรงสุดท้ายเขาจะเริ่มบวมออก เห็นข้อชัดเจนและเมื่อเรากระทุ้งน้ำ รอยแตกเขาก็จะแตกลึกลงไปประมาณหนึ่งเซนเมื่อเรากระทุ้งน้ำตาก็จะเคลื่อนออกมา เราจะต้องดูจากในองค์ประกอบ โดยเฉพาะใบแก่กิ่งที่ห้อยลง เท่านั้นจะเป็นรุ่นที่หนึ่ง ดังในภาพ พี่น้องเกษตรกรครับ แต่ในเงื่อนไขเนี่ยบางครั้ง เราอาจจะพบ ความผิดปกติหรือความเปลี่ยนแปลง ท่านที่ฟังในคลิปนี้แล้วท่านอาจจะมีความคิดกลับว่าเอ้า ที่สวนบางปีเนี่ยมันออกใบเพสลาดถูกต้องครับ นั่นหมายความว่า มังคุดต้นนั้นจะต้องเป็นมังคุด รุ่นที่สอง คือมีการแตกใบอ่อน ส่วนหนึ่ง ดอกรุ่นที่หนึ่งจะออกจากใบแก่ อยู่ภายในทรงพุ่ม และเป็นกิ่งที่ห้อยลง ในส่วนของกิ่งเหล่านี้ จะเป็นดอกรุ่นที่หนึ่งแต่ถ้าในมังคุดต้นนั้นมีการแตกใบอ่อน และใบอ่อนเหล่านั้นได้รับการจัดการที่ดีและปริมาณใบอ่อนไม่มากและเป็นกิ่งที่ห้อยลง ท่านจะสังเกตเลยนะครับ อายุใบตรงนี้แค่ สี่สิบห้า วัน ไปกระทบกับสภาวะความเครียด จากสิ่งแวดล้อมจากการจัดการน้ำและจากปัจจัยที่เราให้ อย่างกรณีในภาพเนี่ยเกิดจากกรณีการใช้ปัจจัยร่วมกับสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตคือสารลำไยเขาก็สามารถที่จะออกดอกได้เพราะฉะนั้นในรุ่นที่สองต้นไหนแตกใบอ่อนเขาสามารถที่จะออกดอกได้ ผมก็เลยต้องนำเอาภาพเหล่านี้มาให้เห็นนะครับว่าบางครั้ง เทคนิคการจัดการในมังคุด เรา คงจะต้องอาศัย สิ่งที่เป็นหลักการ ใน สี่ห้า ข้อที่ผมได้อธิบายมา ในส่วนของบางครั้งเรา ไปดูในประเด็นในเรื่องของ ปริมาณดอก การบังคับน้ำนานเกินไปการอดน้ำนานเกินไปก็จะทำให้กลุ่มตาที่เคลื่อนตัวออกมาชะงัก แล้วก็สร้างตารุ่นใหม่ พอสร้างตารุ่นใหม่เราให้น้ำอีก เขาก็ ชะงัก และหลุดออกมากลายเป็นดอกที่มีปริมาณมากเกินไป คุณภาพไม่ได้ดังในภาพ เพราะฉะนั้น ในส่วนของประเด็นที่ท่านถามว่า เวลานี้เนี่ยเราชักนำให้มังคุดออกดอกได้หรือยัง ผมตอบได้ว่ายังไม่ใช่เวลา แต่สี่เงื่อนไขนี้ที่ท่านนำมาใช้ได้ก็คือ หนึ่ง มังคุดเป็นใบแก่มีอายุเกิน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน สอง นะครับ ในพื้นที่ของท่านเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง อาจจะ ห้า วันตก หก วันตก สี่ วันตกได้ไม่เป็นไร สาม ความชื้นสัมผัสในอากาศต้องต่ำ และ สี่ ช่วงระยะเวลาความเข้มของแสงกลางวันสั้นกลางคืนยาว นั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบว่าเราควรจะชักนำให้ออกดอก คาดว่าตั้งแต่กลางตุลาฝนจะเริ่มน้อยลง และเราจะเริ่มต้น การชักนำให้ออกดอกตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป นี่คือสาระคำตอบในคลิปนี้